ขอต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact ครั้งนี้เรามาต่อเนื้อเรื่องกัน หลังจากครั้งที่แล้วเราไป ดีดพิน ครั้งนี้เราจะมาปราบมังกร เพิ่งจะเวลไม่เท่าไหร่แท้ๆ ต้องมาปราบมังกรซะแล้ว
アビス教団。
Abyss Order
人類を目の敵にする怪物たち。
พวกมอนสเตอร์ที่เป็นปฏิปักษ์กับมนุษยชาติพวกนี้
地下の情報網でも
ข่าวกรองใต้ดินก็ยังหาข้อมูลของพวกมันไม่ได้
奴らの情報はめったにつかめない。少し面倒だったが、
แต่ถึงจะน่ารำคาญ
なんとか手がかりを手に入れた。
แต่สุดท้ายก็ถูกฉันหาเบาะแสจนพบ
もう手がかりをつかめたのかい？
เบาะแสเจอเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
さすが顔の広いディルックだね。
สมแล้วที่เป็นเครือข่ายใต้ดินของดีลุก
そういえばさ、
แต่จะว่าไปนะคุณเทพแห่งลมบาบาทอส
風神バルバトス様はなんで人間の力を借りてるんだ？
ทำไมคุณถึงต้องยืมพลังของมนุษย์ด้วยล่ะ
<laughs> どう説明したらいいかな。人々の言う七神、
จะว่าไงดีนะ เทพเจ้าทั้งเจ็ด
その本質は
ที่ผู้คนพูดถึงกันนั้นแต่เดิมก็ถูกเรียกว่าเจ็ดผู้ทรงอำนาจของโลก
属性の七七性というべきなんだ。属性を七つに分け、
แบ่งโลกออกไปโดยแต่ละตนจะคุมหนึ่งในเจ็ดส่วนนั้น
それぞれが治める。それが僕たち神としての責務。
ซึ่งนี่แหละคือความรับผิดชอบของพวกเราในฐานะเทพเจ้า
神の責務を果たすことで
เพื่อทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จ
神の力を蓄える。
จึงสะสมพลังอันศักดิ์สิทธิ์
だけど僕は統治とか嫌なんだ。
แต่ฉันไม่ชอบที่จะปกครอง
モンドの人々もそういうの好まないと思うし。
และก็ไม่คิดว่ามาสแต็กจะชอบมันด้วย
君たちが王のいない自由な城を作ればいい。
พวกคุณสร้างรัฐอิสระ ซึ่งไม่มีใครปกครองขึ้นมา ความคิดของบาบาทอสนั้น
バルバトス様の理念を
พวกเราจะจดจำไว้จนวันตาย
私たちはちゃんと覚えている。
ジン団長ってば信仰
ศรัทธาแรงกล้ามากเลยนะหัวหน้ากองแจน
深い。単に誰かさんが自由すぎて
บางที บางคน
仕事をサボっていただけ
อาจจะแค่รักอิสระจนเกินไป
とか考えないんだ。
จนขี้เกียจที่จะรับผิดชอบหรือเปล่านะ
コホン。とにかく
รวมๆ
こんなに長くモンドに戻ってなかった僕のことだ。
ก็คือ ฉันไม่ได้กลับมาสแต็กมานานแล้ว
今の僕は紛れもなく
เพราะงั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในตอนนี้นั้นเป็นเทพที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาเจ็ดเทพ
七神の中でも最弱だよ。
แล้วทำไมทำเหมือนภาคภูมิใจอย่างนั้นล่ะ
そんなに褒めないでよ。
ชมกันแบบนี้ก็เขินแย่สิ
はあ、こんな風神様がいるとは、
พวกเรามีเทพเจ้าแบบนี้คุ้มครองอยู่
いいんだか悪いんだか。
ควรจะดีใจไหมเนี่ย
七国と七神の話はさておき、
ยังไงตอนนี้ ก็โยนเรื่องเจ็ดเทพ
まずは
และเจ็ดประเทศทิ้งไปก่อนแล้วกัน
人類共通の敵について話そう。
มาสวนศัตรูของมนุษยชาติตอนนี้ก่อนเถอะ
今回調べたアビスの魔術師の痕跡は、
ผลการตรวจสอบร่องรอยของ Abyss Magic ในครั้งนี้พบว่าอยู่แถวไวเนลี่
ワイナリーのすぐ近くにあった。
そいつを取り逃してはいけない。
นี่เอง จะปล่อยให้มันหนีไปได้ ไปล่ามันกันเถอะ ได้เวลาล่าแล้ว ไกลไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ไกลว่ะ วาร์ปไปเลยแล้วกัน เปิดจุดวาร์ปไว้รอแล้ว โอ้โห ธาตุน้ำ อย่าไปกลัว เรามีไคย่าอยู่ ไคย่า เคนย่า มันชื่ออะไรวะ ลืมแล้ว เล่นตัวหลังก่อนแล้วกัน เสร็จไปหนึ่ง เอ้า มาติดตามนี่ว่า โอ้โห ติดตามได้ด้วย กูเล่นมึงก่อนแล้วกัน เอา
こいつはどうだ？
โอ้โห damage แทบจะไม่เข้าเลย
おとなしくしやがれ。
อ้าวมีกระตุกเล็กน้อย
取るに足らないわ。
ลองตัวใหม่แล้วกันนะ ธาตุหิน เน้น เน้นที่การป้องกัน ใช่หรือเปล่า
これ。
ไม่รู้เหมือนกันละ เพิ่งจะเอามาลองเล่นเอง ต้องไปศึกษาตัวใหม่เพิ่มแล้ว
無駄な努力をやめたら。
นี่คืออะไร
これはアビスの魔術師を倒した後、
หลังจากที่ Abyss Magic พ่ายแพ้ก็ปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมา
何かエネルギーが散らばった。このエネルギーは
จุดประสงค์ดั้งเดิมของพวกมัน
僕とトワリンのつながりを根絶させるためのものみたいだ。
คือเพื่อแยก การเชื่อมโยง ระหว่างฉันกับดาริน
風流廃墟を知っているかい？
らいしん เธอรู้จัก Stormterror Ray ไหม เอ่อ ไม่นะ
そう。
แต่ฉันคิดว่าหัวหน้ากองแจนและนายท่านดีลุกก็น่าจะรู้อย่างแน่นอน
でもジン団長とディルックなら知ってると思うんだ。今のトワリンは
หลังจากที่ดารินตื่นขึ้นมาก็ทำซากปรักหักพังในโบราณสถานให้กลายเป็นรังของมัน
その廃墟を巣にしている。モンドの周りを封鎖する暴風のように、
เหมือนกับพายุที่คอยล้อมรอบบัสแต็กทั้งสี่ทิศในเมื่อก่อน
廃墟の入り口にも特殊な障壁があるんだ。
ทางเข้าซากปรักหักพังนั้นมีบาเรียพิเศษอยู่เช่นกัน
でも今、アビスの魔術師から散ったエネルギーを使うことで、
แต่ว่าตอนนี้ด้วยพลังของที่ถูกปล่อยออกมาของ Abyss Magic นั้น
魔力の 織りなす韻律を
ฉันสามารถอ่านจังหวะ
僕は読み取ることができる。
การทอของเวทมนต์ได้
その韻律は
ถึงแม้ว่าเสียงนั่นจะฟังดูแย่กว่าการประสานเสียงของพวกฮิริชู
ヒルチャールの合唱より耳障りだけど、それでも暴風の障壁を突破して
แต่ว่า ก็เพียงพอให้พวกเราทำลายกำแพงพายุและเข้าไปในส่วนข้างในของ
風流廃墟の内部に行くには十分だ。
Stormterror Ray ได้
つまり
งั้น
トワリンに正面から挑むのか。
ก็จะเผชิญหน้ากับดารินแล้วใช่ไหม
僕は異論ないが、
เรื่องนั้นฉันโอเคนะ
戦いを回避したいと言っているのはジンだ。
จะว่าไปแล้วแจน น่าจะเป็นคนที่อยากหลีกเลี่ยงการสู้รบที่สุด
いや、選択肢がない以上、
ไม่หรอก ในตอนนี้ไม่เหลือทางเลือกแล้ว
私がその責任を背負う。
มันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องเลือกทางเลือกที่ดีที่สุด
もしトワリンの討伐が唯一の救いの道であるなら、
ถ้าเกิดการปราบดารินเป็นเพียงวิธีเดียว ฉันจะกลายเป็นอัศวินนำทัพเอง
私が先陣を切る騎士となろう。
大丈夫。
ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
まだその段階までは行ってないよ。
うん。
เอ๋
ウェンティ殿、
หมายความว่า
それは。
つまり
ความหมายของฉันก็คือ
天空のライアーは切り札じゃないってことさ。
โฮลี่ไลท์นั้น ไม่ใช่ไพ่ตายของเราไพ่ตายของเราก็คือไลชินไงล่ะ
本当の切り札は旅人だよ。
旅人が？
ไลชินงั้นเหรอ เพราะว่าฉันชำระล้างคริสตัลน้ำตาของมังกรได้งั้นเหรอ
そうだよ。
ถูกต้อง
でも君はもっと貴重な能力を持っているんだ。
แต่ตัวเธอเองนั้น ยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่อีก
涙の結晶にあった
ส่วนปนเปื้อนในน้ำตาและคำสาปที่ลายล้อมดารินนั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายประเภทเดียวกัน
不純物とトワリンを取り巻く呪いは同じ類の邪悪なる力だ。だからさ。
เพราะงั้น
金融野郎、それは危ないだろう。
เจ้านักร้องข้างถนน นี่มันอันตรายเกินไปแล้วนะ
トワリンが激怒した時のことを思い出してみろ。
ดูดารินในตอนที่โมโหสิ เรายังไม่ทันได้ลงมือ
動く前にトワリンに食われるぞ。
ก็โดนกลืนไปแล้วมั้ง เอ่อ เอ่อ การต่อสู้ครั้งนี้จำเป็นต้องยืมพลังของทุกคน
面白い計画だ。
แผนน่าสนใจดี
やってみる価値はある。
คุ้มค่าที่จะลอง
私も共に行くぞ、
แน่นอน
栄誉騎士。
ฉันอยู่ข้างเธออยู่แล้วอัศวินผู้มีเกียรติ
敵はアビスの怪物と
ศัตรูก็คือมอนสเตอร์จากห้วงลึกกับมังกร
竜。威圧感がすごそうだな。
ความกดดันค่อนข้างสูงเลยนะ
人間にだって人間の本気がある。
มนุษย์เองก็มีความแข็งแกร่งอยู่เช่นกัน
さあ、
ไปกันเถอะ
行こう。
よし、
ถ้างั้น
英雄の詩編も
ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่
いよいよ決戦の章だ。
ในที่สุดก็จะก้าวเข้าสู่ศึกตัดสินแล้ว โอ้โห ลำบากกูซะแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เพิ่งจะแรงผจญภัยสิบแปดเอง ต้องสู้กับมังกรแล้ว ค่อนข้างลำบากว่ะ โอเค ต้องลองดูก่อนแล้ว ถ้าไม่ไหวก็ต้องกลับไปฟาร์มใหม่อะ อยู่ข้างล่างเหรอวะ โอเค มาถึงแล้ว
暴風の障壁だ。
นี่มัน กำแพงพายุ
ああ、もしこれに巻き込まれたら怪我じゃ済まないぞ。
ว้าว ท่าทางอันตรายจัง
僕に任せて。
ให้ฉันจัดการเอง
今は普通のライアーしかないけど、
ถึงแม้ในตอนนี้จะเป็นเพียงแค่พินธรรมดาแต่ถ้าทะลุกำแพงลม
これくらいの風の障壁なら天空を使うまでもない。
ก็
って、
ไม่จำเป็นต้องใช้ละ
何あれ。
เอ๊ะเอ๊ะนั่นมันอะไรน่ะ อ้าว งานงอกแล้ว
敵襲だ。
ศัตรูบุกทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
全員戦闘準備。
あ
อย่าใช้คำว่าทุกคนเลย
あ、
ใช้คำว่ากูนี่แหละ
演奏の前にまずはお掃除からだね。
สงสัยการเคลียร์ monster อย่างนี้จะเป็นเวทีก่อนแล้วนะ
普通こういう雑用は詩人のやることじゃないんだけど。
โดยทั่วไปแล้วงานยิบย่อยพวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้นักกวีลงมือด้วยซ้ำ แต่ว่า
どういう
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
風流配下の周りに
บริเวณรอบๆสตอมเทอร์เลอร์เล
ヒルチャールの巣などなかったはずだ。
ไม่น่าจะมีค่ายของพวกฮิริชูได้ เออ หมดไปแล้วครึ่งหลอด
その命いただいたわ。
แล้วจะให้กูสู้ยังไงวะเนี่ย
諦め。
เออ โดนไปอีกครึ่งหลอด
もう逃げ道はないよ。
สู้ยากว่ะ ต้องกำจัดตัวเล็กตัวน้อยก่อน ลบ นี่ไง เอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน ไอ้พวกตัวเล็กสู้ยาก เออ โดนไปอีกครึ่งหลอด จะตายแล้ว ต้องชาร์จยิงก่อนนะ เอาโล่โล่ให้มันแตกก่อน
取るに足らないわ。
จะตายแล้ว อีกนิดเดียวเพื่อน อีกนิดเดียวลูก
ウサギ伯爵
สู้เขาสู้เขา
出撃。
โอ้โห จบแล้ว เฮ้อ อ้าว ค้าง
ヒルチャール。
พวกคิริชูปกติไม่อยู่ในบริเวณที่มีความเข้มข้นของพลังงานธาตุสูงอย่างนี้นะ
普通は元素濃度の高いエリアでしか活動しないんだけど、ここにいたら
ที่นี่ร่างกายของพวกมันจะรับภาระหนักเกินไป
体への負担が大きいはずなのに。
アビス教団が裏で手を回 したんだろう。
ต้องเป็นเพราะ Abyss Order ที่คอยควบคุมพวกมันอยู่แน่ๆ
しかし、
แต่
僕たちがここに来ることに確証はなかったはずだ。
พวกมัน น่าจะยังไม่รู้ว่าพวกเรามาถึงที่นี่แล้ว
僕たちの行動を阻止するため、
เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพวกเรา เกรงว่าพวก
おそらく教団は
Abyss Order
あちこちに兵を投下している。
จะกระจายกำลังไปยังที่ต่างๆ
じゃ、
ถ้างั้น
早速。
ก็อย่ามัวแต่ช้าอยู่เลย
今回の観客は風だけだし、
ผู้ฟังในตอนนี้ มีเพียงแค่ลมเท่านั้น
弦を弾くスピードを速めてもいいよね。
เพิ่มความเร็วเพลงขึ้นหน่อย ก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
本当に進めるようになった。
อ้าว เปิดได้จริงๆด้วย มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
お前もたまには役に立つんだな、吟遊野郎。
เจ้านักร้องข้างถนน
ここからが本当の風流廃墟だ。
ต่อจากนี้ไปถือว่าเป็นการเข้าไปใน Stormterror เลยของจริงแล้ว
みんな気をつけてくれ。
ทุกคนต้องระวังตัวกันให้ดีนะ ไปกันเถอะ อย่าใช้คำว่าทุกคนเลย ใช้คำว่ากูคนเดียวนี่แหละ โอเค ยุ่งยากซะแล้ว ต้องรีบแล้วแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียเวลา วาร์ป ขอวาร์ปหน่อย ขอวาร์ปหน่อยนะ หีบ ขอหีบหน่อย อ้าว ชิบหายแล้ว ไม่ใช่แค่หีบอย่างเดียวนี่หว่า นึกว่าจะได้แค่หีบอย่างเดียวไม่ใช่แล้ว
旅の収穫だね。
ค่อนข้างไกลเลยว่ะ ขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ
そこが風流廃墟の正門だな。
ที่นี่น่าจะเป็นทางเข้าหลักของ Stormterror เลย
オイラたちにとっては巨大だけど、
ถึงแม้จะดูใหญ่โตสำหรับพวกเรา
タワリンみたいな大きな体で
แต่ร่างกาย ของดารินนั้น
どうやって巣まで戻るんだろうな。
นี่จะเข้าไปได้ยังไงกันนะ
人みたいに歩くのではなく、
มันไม่ต้องเดินนี่นะ
彼は飛べるからね。
มันบินเอา เอ่อ
お前、
พูดมีเหตุผล
そういうことにしておこう。
ไม่น่าเลยวะ อะไรวะเนี่ยฮะ กูต้องมาฟังพวกมึงสองตัวทะเลาะกันเนี่ยเหรอ
行き止まりだな。
เข้าไปไม่ได้
行き止まりだね。
เข้าไปไม่ได้
なあ、
อืม
あそこの屋
เพดานตรงนั้น
根、でっかい穴が開いてないか？
มันแตกออกเป็นรูขนาดใหญ่ใช่ไหม อืม ใช่ กูเห็นแล้ว
うん。あそこの風域は利用できるかもしれない。
กระแสลมตรงนั้น ดูเหมือนว่าจะใช้ประโยชน์ได้นะ
うん、
โอเค
回り道になるけど行こう。
เดินอ้อมไปเถอะ พวกเราขึ้นไปกัน โอเค
回り道になるけど、
เดินอ้อมกันเถอะพวกเราขึ้นไปกัน
行こう。
เอ้า อีหยังของสูวะ มันเป็นจังไดบัดเดี๋ยวนี้แม่
この廃墟に
จะมี Abyss Magic ซ่อนอยู่ไหมนะ
アビスの 魔術師が隠れてたりしないよな。も、もし出くわしたら、
หากหาเจอแล้วก็
そこは勝ったことのあるディルックの旦那に。
งั้นแค่ให้นายท่านดีลูกที่เคยชนะจัดการ
相手を甘く見ない方がいい。
อย่าได้ดูถูกศัตรูที่เคยเอาชนะล่ะ
あ、いや、
ประโยคนี้
これは別に自分の腕を自慢したいわけじゃない。
ไม่ได้จะชมตัวเองนะ แต่แค่จะบอกว่า Abyss Order
あいつらには予想外の手が残されているかもしれないという意味だ。
ยังมีอะไรที่คาดไม่ถึงอยู่อีกเยอะ
そうだね。
ถูกต้องเพราะงั้นครั้งนี้
だから僕も君たちと共に行動すると決めたよ。
เลยมาด้วย ร่วมเดินทางไปกับพวกเธอ
君たちの安全のためにもね。
นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเธอแล้วนะ
はあ、僕ってばほんと真面目すぎ。
ทำไม ฉันขยันทำงานอย่างนี้เนี่ย
詩人には向いてないよ。
ขยันจนไม่เหมาะที่จะเป็นนักกวีเลยนะ
竜の涙探しには全然参加しなかった上、ずーっと酒場にこもって酒を飲んでたくせに。どこが真面目なんだよ。
ก็เห็นอยู่ว่าแค่หาน้ำตามังกรสามหยด แค่สามหยดยังไม่ทำเลยเอาแต่หลบอยู่ในร้านเหล้า ขยันตรงไหนไม่ทราบ
嘘つくな。
อ้าว โดนเล่นซะแล้ว ทะเลาะกันอีกแล้ว ทำไมกูไม่มาคนเดียววะ ทำไมกูต้องเอาพวกมึงมาด้วยวะเนี่ย อยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ลอยขึ้นดีกว่าวะ ง่ายดี ไม่ได้ไปสู้รบด้วย กูยิ่งรีบอยู่ ขอบินข้ามไปได้ไหม ขอบินข้ามไปนะ ขอบินข้ามไปนะ โอเค ขอบใจมากเพื่อน ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อย่าเห็นกูนะ โอ้ ไม่เห็น รอดไป ถ้าเห็นแล้วก็ต้องมีการบวก ไม่อยากเสียเลือด เอ้า ลมหาย เฮ้ย บั๊กเหรอวะ ไม่น่าใช่บั๊กมั้ง มาถึงแล้ว อ้าว โอ้โห ยังจะให้กูเดินกลับไปอีก อ้าว แล้วก็ให้กูเดินกลับมาอีก โอ้ย มันยังไงกันวะนี่ฮะ มันเป็นจังไดเกิดเป็น โอ้ย ทางไหนแล้วทีนี้ ข้างบนใช่ไหม อ้าวหอ
ほら、あそこ見てみろ。
ดูสิ ตรงนั้นมีกระแสลม
上まで行けるかもしれないな。
บางที อาจจะนำพวกเราขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ เออ กูเห็นแล้ว ขอแค่ไม่เสียความดีงามของเธอไป โลกทั้งใบก็จะเปิดทางให้กับเธอ อ่ะ โอเค ทุกอย่างปกติ โอเค เลือดเต็มทุกตัว พร้อมบวกแล้ว โอ้โห เจอหีบนี่กูรู้เลย อ้าว แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
きちんとしまっておこう。
ไม่ ไม่มีการบวกหรือว่าไม่มีการอะไรเลยเหรอ แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เวรเลย กูอุตส่าห์เตรียมตัวตั้งนาน ถึงขั้นกับเติมเลือดเลยรอเลยเนี่ย มาแล้วเจอโจทย์เก่า เอาละทีนี้ อะไรอะ ฮะ อ้าว ไม่มีอะไรเลยเหรอ เออ หลอกแม่ทำมาหลอกกันได้
これ以上はいけないね。この遺跡には
ไปต่อไปไม่ได้ซะแล้ว
古い封印が施されているみたいだ。
ดูเหมือนที่โบราณสถานนี้จะมีตาผนึกโบราณบางอย่างอยู่
これもトワリンの仕業か？
นี่ก็เป็นฝีมือของดารินเหรอ
違うよ。この廃墟は古代都市で、
ไม่ใช่ ซากปรักหักพังแห่งนี้เคยเป็นเมืองโบราณมาก่อน
トワリンが一時的に身を置いてるに過ぎない。
ดารินเป็นเพียงผู้อยู่อาศัยชั่วคราว
廃墟自体、四風守護の時代よりも
ตัวซากโบราณนั้นจริงๆแล้วเก่ายิ่งกว่าสีวายุเสียอีก
ずっと古いものなんだ。モンドは王のいない都市だったけど、
มอนสแต็กเป็นเมืองที่ไม่มีใครปกครองแต่ก่อนที่จะสร้างมอนสแต็ก
モンドができる前は、ある暴君が
เคยถูกปกครองด้วยพวกเผด็จการ
ここを統治していたんだ。うん。
เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
機会があったら、
ฉันจะเล่นเพลงเล่าเรื่องราวของคนคนนั้นให้ฟังละกัน
君たちにもその物語を聞かせるよ。
僕の知る考古学の知識からすると、
ลักษณะของผนึกนี้เท่าที่ฉันดูน่าจะเป็นตัวนำแสงนะ
導光装置が鍵になるはずだ。散らばった全てのパーツを元に戻せば、
นำชิ้นส่วนที่กระจายอยู่ทั้งหมดใส่กลับลงไปยังตัวมัน
導光の儀式を完了できるだろう。
เท่านี้พิธีกรรมแห่งแสงก็น่าจะทำงาน
見たところ、
ดูจากสถานการณ์แล้วกลไกของแสงแห่งการชี้นำอันนี้
同行の儀式が行える状態までそうかけ離れてはいないようだ。
น่าจะใกล้ประกอบเสร็จแล้ว
まずはパーツを設置して、
เอาชิ้นส่วนสุดท้ายใส่กลับเข้าไปก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ
また様子を見てみよう。
แรงสิบเก้าแล้วเว้ย ขอเปิดวาร์ปก่อน อะไรวะเนี่ย ต้องไปฝั่งนู้นก่อนเหรอ อ่ะ ไปดูก่อนก็ได้วะ อ้าว อะไรวะเนี่ย ระบบนำทาง มึงเหวอเหรอ แล้วก็กลับไปคุย ใช่ไหม ใช่จริงด้วย
装置の解除方法は合ってるみたいだね。
ดูเหมือนว่าพวกเราจะถูกนะ
この塔には
ตอนนี้ที่หอคอยแห่งนี้ยังมีวงเวทป้องกันอีกสามชั้น
まだみっつの光の輪がある。
つまり、
หรือจะพูดว่า
あとみっつ瞳孔装置を探さないと、
ยังต้องหาตัวนำแสงอีกสามจุด จึงจะสามารถเปิดตาผนึกทั้งหมดออกได้
すべての封印は解除できないということか。ここから一つは見えるが、
ดูสิ จากตรงนี้สามารถมองเห็นได้หนึ่งอัน
残りはきっと
ที่เหลือ
廃墟の内部、
อีกอันก็ต้องอยู่ในซากโบราณแห่งนี้
この塔を中心に分布しているはずだ。
ไปหากันเถอะ
探そう。
こんな装置と封印だらけのところに住んでて、
การใช้ชีวิตในสถานที่แห่งนี้มีทั้งกลไกต่างๆ มีทั้งตาประทับผนึก
トワリンは面倒じゃないのか？
ดารินเองปกติกลับบ้านไม่เหนื่อยแย่หรอ
人みたいに歩くのではなく、
ก็มันไม่ได้เดินนี่
彼は飛べるからね。
มันบินเอา
お前、
พูดมีเหตุผล
そういうことにしとこう。
อ้าวมันยังไงกันวะ ไอ้สองตัวเนี่ย เฮ้ย กูลำบากแล้วนะ เอาหีบ เอ้ยเอ้ย ก่อนเอาหีบ ขอเอาไอ้เม็ดไข่มุกก่อน
この世界も私に答えているの。
มา ทางไหนล่ะทีนี้ ขอไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน จุดแรก โอเค จุดแรกสำเร็จ
おお、この瞳孔装置って本当にすごいんだな。塔にあるみっつの光の輪のひとつが地面になったな。
โอ้ ตัวนำแสงนี้มีประโยชน์จริงๆนะเนี่ย วงแหวนเรืองแสงสามชั้นบนหอคอยนั้น อยู่ๆ มีชั้นหนึ่งที่ควบแน่นและกลายเป็นพื้นไปซะแล้ว
早く次の装置を探そうぜ。
งั้นเราไปหา เอ็กทูเตอร์ อีกอันกันดีไหม ต่อไป เอ่อ วาร์ปดีกว่า
みっつある光の輪のうち
มีสองชั้นที่ควบแน่นและกลายเป็นพื้นไปซะแล้ว
ふたつが地面になった。あとひとつで
หา เอ็กทูเตอร์เจออีกอันก็สามารถปลดตาผนึกของหอคอยได้แล้วนะ
塔の上に行くための封印を解除できるな。
อีกอันใช่ไหม รอกูแป๊บ สามอันละ
できた。
สำเร็จแล้ว
ついにあの場所を探索できるな。
ดูเหมือนว่าจะต้องเริ่มเข้าไปสำรวจส่วนลึกจากตรงนั้นนะ สำรวจใช่ไหม รอกูแป๊บ ขอเติมเลือดก่อน
この全てが終わったら、
ฉันกำลังคิดว่า
今日の出来事を歌にしようと思う。
เมื่อเสร็จเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว ฉันจะนำเรื่องนี้ไปเขียนเป็นเพลง เอ่อ เกิดอะไรขึ้นเยอะแยะในช่วงนี้เลยนะ
きっとこの歌は
เพลงนี้จะเหมือนกับตำนานของ
バネッサの物語のように
เวเนซ่า
モンドの人々に
ที่ถูกชาวมาสแต็ก
ずっと歌われるだろうね。
ขับร้อง
あの歌は
ต่อไปเรื่อยๆฉันชอบเพลงนั้นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
私も幼い頃から大好きだ。では栄誉騎士、
งั้นไลชิน วันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
今日の調子はどうだ？私は最高の状態を整えてきた。
ฉันอยู่ในสถานที่ที่ดีมาก จะต้องช่วยทุกคนได้แน่นอน
きっとみんなの力になれるはずだ。
หัวหน้ากองแจนพึ่งพาได้จริงๆ
そういえば
จะว่าไปแล้ว
ディルックの旦那も最後までついてきてくれたな。
นายท่านดีลูกเองก็ยังร่วมทางกับพวกเราจนถึงที่สุดเลยนี่นา
最初は巻き込まれただけの
เห็นชัดๆว่าตอนแรกแค่บังเอิญเข้ามาพัวพัน
えーと
ขายเหล้าอยู่ดีๆแท้
部外者？
秘密を共有してくれた君たちに
ๆ พวกเธอแชร์ความลับให้ฉันฟัง
僕は信頼を返しただけだ。
ฉันแค่ตอบแทนความไว้วางใจแค่นั้นนิดหน่อย แค่นั้นเอง เหตุผลของท่านดีลุกก็คือความเชื่อใจสินะ
そしてジン団長の理由は
ถ้างั้น เหตุผลของหัวหน้ากองแจนก็คือ
責任かな。
ความรับผิดชอบใช่ไหม
で、吟遊野郎は？
งั้น จะนักร้องข้างถนนล่ะ
自由だよ。
คืออิสรภาพไง
自由？
อิสรภาพ
君たちがモンドに来た時、
ตอนที่พวกเธอมาถึงมาสแต็ก
モンドは自由の都だって
มีคนพูดกับพวกเธอว่าเป็นเมืองแห่งอิสรภาพบ้างไหม
誰かに言われなかった？
เออ เอมเบอร์ เอมเบอร์เป็นคนพูด
<laughs> あの子も自由人だよね。
นั่นก็เป็นเด็กที่รักอิสระสุดๆไปเลยเลยนะ
モンドは
มาสแต็กเป็นประเทศที่ไม่มีกษัตริย์คอยปกครอง
王の統治がないロマンの城。そして
และผู้คนของมาสแต็ก
モンドの人々は
ก็คือผู้ที่มีอิสระเสรีมากที่สุดในเจ็ดประเทศ
七国で最も自由な民だ。だから
ฉันหวังว่า
かつてモンドを守った竜も
มังกรที่เคยปกป้องมาสแต็กเองก็จะมีอิสระเหมือนกัน
そうであってほしい。この都市が君を裏切ったと
ไม่ควรมีคนคอยบงการมัน
彼を騙そうとする人がいちゃいけない。
บอกกับมันว่าประเทศนี้หักหลังแก
彼にこの都市を守ることが君の永遠の義務だと、
และก็ไม่ควรมีคนมาบอกมันว่าการปกป้องประเทศนี้คือหน้าที่ของแกตลอดไป
そう強いる人もいちゃいけないんだ。彼には
มันมีอิสระที่จะเลือกทางเดินของชีวิตตัวเอง
自由に生き方を選べる権利があるはずだ。
ウェンティ。
เวนตี้
では旅人、
งั้นไลชิน
モンド千年の風が
ขอให้สายลมพันปีของมาสแต็กจงสถิตอยู่กับเธอ
君と共にあらんことを。僕は前回と同じように
ฉันจะนำพาพลังแห่งลมให้กับเธอ
君に風元素の力を導くよ。
เหมือนกับครั้งที่แล้ว ว่าแล้วเชียว เสียงในตอนนั้นเป็นนายจริงๆด้วย
なるほどな。
เป็นอย่างนี้นี่เอง
道理で知ってる声だったんだ。
ไม่แปลกใจเลยที่ไลชินบอกว่าคุ้นเสียงของเธอมาก อ้าวล่ะค่ะท่านผู้ชม ได้เวลากันแล้ว ลุย